ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เทนฮากว่าที่กุนซือใหม่ของผีแดง โดยใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะฮะสำหรับทางกุนซือคนใหม่อย่างทางปีศาจแดงแมนยูของเรา หลังตกเป็นข่าวมามากมายกับกุนซือทั่วทั้งยุโรปนับตั้งแต่ปลดทางนาอมโอเร่กุนนาชากุนซือชาวนอร์เวย์ออกไปเมื่อช่วงกลางซีซั่นที่ผ่านมา นับตั้งแต่นั้นก็มีรายชื่อกุนซือสัญชาติต่างๆวนเวียนเข้ามาเป็นแคนดิเดตของปีศาจแดงมากมายจนมาถึงบัดนี้แมนยูนั้นก็ยังไม่สามารถตามหากุนซือตัวจริงมาเริ่มงานใหม่ในช่วงซีซั่นหน้านั้นได้สักทีนะฮะซึ่งถ้ายังไม่สามารถหากุนซือใหม่ได้ในเร็ววันนี้ จนถึงเวลาล่วงเลยไปถึงช่วงเดือนมิถุนายนหรือกรกฎาคมรับรองได้เลยว่างานนี้เหนื่อยอย่างแน่นอนเพราะเมื่อถึงตอนนั้นไม่ว่าจะได้ยอดกุนซือขนาดไหนเข้ามาคุมทัพก็ไม่น่าจะมีเวลาเตรียมตัวในการทำทีมมากพอซึ่งข้อนี้บอร์ดบริหารของปีศาจแดงก็รู้ดีอยู่แล้วจนทำให้ต้องเร่งเครื่องนะฮะในการใหญ่ในการเฟ้นหากุนซือคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้ โดยบรรดาสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีต่างก็ออกมาเผยรายชื่อแคนดิเดตกุนซือคนใหม่ออกมาเหลือเพียงแค่สี่รายเท่านั้นได้แก่เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของอาแจ็คคูเรนโลเปติกีอดีตกุนซือทีมชาติสเปนของเซบีย่ามาริซิโอโปเชติโนนายใหญ่ชาวอาร์เจนตินของปารีสแซงต์แชร์แมงและก็หลุยส์เอนริเก้กุนซือทีมชาติสเปนคนปัจจุบันนี้ โดยฐานะแฟนบอลปีศาจแดงมองดูแล้วจากสี่รายชื่อนะฮะที่ทางสื่อเมืองผู้ดี shortlist มามีเพียงแค่เทนฮากและก็โปเชติโนที่มีโอกาสสูงที่จะเข้ามานั่งตำแหน่งนายใหญ่ของแมนยูกันต่อไป ส่วนทางโลเปเตกีและก็เอนริเก้นั้นบอกได้เลยว่ายากนะเพราะทั้งคู่เนี่ยน่าจะยังไม่มีแผนทิ้งงานของตนเองในเร็ววันนี้ โดยวันจันทร์ที่ผ่านมามีการรายงานมาว่าเทนฮากได้เดินทางมายังแมนเชสเตอร์เพื่อสัมภาษณ์งานกับทางปีศาจแดงแมนยูเป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้ โดยมีจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการวงการฟุตบอลและก็ดาเรนเฟชเชอร์ผู้อำนวยการเทคนิคของสโมสรเป็นคนสัมภาษณ์เองด้วยเวลานี้ตอนนี้ยังไม่มีทางรู้มาว่าปีศาจแดงตัดสินใจอย่างไรบ้างกับเทนฮากแต่บรรดาสื่อผู้ดีประโคมข่าวเชื่อมาว่ากุนซืออาแจ็คคือเต็งหนึ่งที่จะเข้ามานั่งนายใหญ่ของแมนยูต่อจากทางราฟ รังนิกกุนซือชาวเยอรมันคนปัจจุบันนี้ โดยทางสาวกเรดเดวิลบางคนก็ยังสงสัยนะฮะ ว่าทีมรักของตนนั้นจะเลือกเทนฮากจริงไหมเข้ามารับตำแหน่งกุนซือในครั้งนี้เพราะบอกตรงๆนะบางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้ถึงกิตติศักดิ์ของกุนซือรายนี้มากมายสักเท่าไหร่นัก แต่ฝีไม้ลายมือของเทนฮากนี่ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันพาอาแจ็คเป็นแชมป์สองสมัยในรายการ สองพันสิบแปด สองพันสิบ สิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ส่วนในปี สองพันสิบเก้า ทางลีกดัชเนี่ยไม่มีแชมป์เพราะยกเลิกการแข่งขันไปเพราะไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกในเวลานั้นนอกจากนั้นอีกจุดเด่นของเขาก็คือการปั้นแข้งเยาวชนขึ้นมาจากดินให้เป็นดาวซึ่งที่อาแจ็คนั้นเทนฮากปั้นแข้งขายทำกำไรให้กับทางสโมสรมากมายไม่ว่าจะเป็นแฟรงกี้เดยอง ดอนนี่ฟานเดอร์บีก ฮาคิมซีเยส มัชชัยเดริก แค่สี่รายนี้ก็ทำกำไรมหาศาลแล้วซึ่งถ้ามองภาพรวมเนี่ยถือว่าเทนฮากเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่ฝีมือดีและเป็นกุนซือรุ่นใหม่ไฟแรงแต่มันจะเหมาะกับทางปีศาจแดงได้หรือไม่ เพราะตอนนี้แมนยูนั้นไม่ได้มีเวลาที่จะมาค่อยๆปั้นเด็กให้ขึ้นมาแข็งแกร่งเพื่อจะลุ้นแชมป์เหมือนแต่ก่อนแล้วสิ่งที่ต้องการเร่งด่วนของบอร์ดบริหารก็คือแชมป์ต้องทำให้มีทีมกลับมาเป็นแชมป์ให้ได้โดยเร็วที่สุดโดยเฉพาะแชมป์ลีกที่ห่างเหินมาเนิ่นนานแล้วเชื่อได้เลยว่าถ้าเลือกเทนฮากอาจจะไม่ตอบโจทย์ข้อนี้ก็เป็นได้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะทุกอย่างอาจจะดีขึ้นก็เป็นได้ขอแค่มีกุนซือเจ๋งๆเข้ามาสักหนึ่งคนก่อนก็พอ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูตาลุกโพ บาร์เซโลนาส่อเมินต่อสัญญาอาราโฮ โดยงานนี้ทางปีศาจแดงแมนยูของเราถึงกับตาลุกวาวเลยนะฮะเพราะล่าสุดนั้นมีข่าวมาว่าบาร์เซโลนาส่อแววเมินต่อสัญญาโรนันอาราโคประกันหลังจอมแกร่งเหตุเป็นเพราะนักเตะเรียกร้องค่าจ้างสูงจนเกินไป โดยบาร์เซโลนายอดสโมสรลูกหนังแห่งเวทีฟุตบอลลาลิกาสเปนประสบความล้มเหลวในการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางโรนันอาราโค กองหลังคนเก่งชาวอุรุกวัยตามการรายงานจากทางกาตารัญญาเรดิโอเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยทางอาราโฮนั้นถือเป็นผู้เล่นตัวหลักของบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้โดยเจ้าตัวลงเล่นกับทางทีมไปแล้วรวมทุกรายการสามสิบสามนัดทำได้สี่ประตูซึ่งก็รวมถึงลูกโขกในเกมเอลกลาซิโกที่บาร์ซ่าบุกไปถล่มเปเรอัลมาดริด สี่ต่อศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามสัญญาฉบับปัจจุบันของอาราโฮนั้นเหลืออายุอยู่เพียงแค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นและถึงแม้บาร์เซโลนาเองต้องเก็บเจ้าตัวเอาไว้กับทีมแบบยาวๆแต่ล่าสุดทางกาตาลุญญาเรดิโอระบุเลยว่าบาร์ซ่าไม่ยินดีจ่ายค่าเหนื่อยตามที่ทางอาราโฮเรียกร้องในการสัญญาฉบับใหม่ซึ่งนั่นทำให้มีโอกาสที่อาราโฮนั้นจะย้ายไปโชว์เพลงแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกหลังจบฤดูกาลนี้ ขณะที่ทางเคราดโรเมโลผู้สื่อข่าวสายบาร์เซโลนารายงานมาว่าแมนยูและก็อาร์เซนอลนั้นต่างได้มีการเสนอชื่อและก็ยื่นข้อเสนอไปทาบทามอาราโฮเป็นที่เรียบร้อยทางนี้อาราโฮย้ายมาอยู่กับทางบาร์เซโลนาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด และจนถึงตอนนี้เจ้าตัวลงเล่นกับทางทีมไปแล้วทั้งสิ้นเจ็ดสิบสองนัดทำได้หกประตูนับตั้งแต่ก้าวจากทีมบาร์เซโลนาเบเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานั่นเอง เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนผีเตรียมเฮ โรมาโน่ยันบรูโน่จอเซ็นสัญญาใหม่แมนยูเป็นที่เรียบร้อย โดยเหล่าสาวกปีศาจแดงเตรียมจะเฮดังๆนะฮะเพราะล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มมาแล้วว่าแมนยูจ่อเต็มทีที่จะจับบรูโน่เฟอร์นันเดสเซ็นสัญญาฉบับใหม่หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนั้นเริ่มคุยกันตั้งแต่กลางปีก่อนแล้ว โดยแมนยูเนี่ยสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ที่ได้ข้อสรุปเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของทางบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางตัวรุกคนสำคัญชาวโปรตุเกสตามการรายงานจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยเฟอร์นันเดสนั้นถือเป็นผู้เล่นตัวหลักที่ทางแมนยูขาดไม่ได้เลยนะฮะโดยเจ้าตัวเนี่ยลงเล่นกับทางปีศาจแดงไปแล้วทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนัดทำได้ถึงสิบเก้าประตูกับอีกสามสิบเก้าแอสซิสต์นับตั้งแต่ย้ายมาจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ถึงแม้ปัจจุบันเฟอร์นันเดสนั้นเหลือสัญญาการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกยาวๆจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่แมนยูเองก็ต้องการขยายระยะเวลาของสัญญาดังกล่าวออกไปอีกนะ โดยเขาได้บอกว่าแมนยูกำลังเข้าใกล้การต่อสัญญาบรูโน่เฟอร์นันเดสการเจรจามีความคืบหน้าเมื่อสัปดาห์ก่อนและตอนนี้การทำข้อตกลงกำลังในขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เริ่มมีการพูดคุยกันตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมปีก่อนนะโดยแมนยูเนี่ยต้องการใช้เขาเป็นผู้เล่นแกนหลักของทีมสำรองในอนาคตอันใกล้นี้เป็นว่างานนี้บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมเตรียมต่อสัญญาใหม่กับทางแมนยูได้เลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อารมณ์ไหนเนี่ยกุนโผทั้งอังกฤษมีแต่แฟนแมนยูทีมเดียว โดยทางเซอร์คิโอ อาเกียวโรอดีตกองหน้าทีมแมนซิตี้ออกปากอย่างน่าประหลาดใจเมื่อยืนยันมาว่าทั่วทั้งอังกฤษมีแต่สาวกแมนยูทางนั้นไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลนักข่าวหรือว่าคนในวงการลูกหนังโดยปัจจุบันอดีตศูนย์หน้าทีมชาติอาร์เจนตินแขวนรองเท้าไปแล้วหลังลงเล่นกับทางบาร์เซโลนาและเกิดปัญหาหัวใจเต้นผิดปกติจนเจ้าตัวนั้นตัดสินใจยุติอาชีพพ่อค้าแข้งในเวลาต่อมาอย่างไรก็ตามขณะที่ใช้เวลาดูคลิปคาเกมที่เขาสร้างชื่อเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยแรกในช่วงซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ซึ่งอดีตดาวยิงหุ่นมะขามข้อเดียวเนี่ยกดประตูชัยพาทีมสยบควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป สามต่อสอง คว้าแชมป์ได้สำเร็จด้วยประตูได้เสียที่เหนือกว่าแมนยูทีมร่วมเมืองเขาก็โผล่ออกมาว่าทั่วประเทศอังกฤษนั้นทำไมมีแต่แฟนบอลแมนยู โดยเขาได้บอกว่าพลพรรคพวกคุณไม่รู้ว่าที่อังกฤษเป็นยังไงในอังกฤษนั้นทุกคนทั้งนักข่าวสถานีโทรทัศน์ทุกคนเลยนะพวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นแฟนแมนยูทุกคนเลยนะต่อคำพูดของอาเกียวโรที่เอ่ยถึงเหตุการณ์ในอดีตหากจะนำมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันก็พอจะเห็นได้เลยว่า commentator ยุคนี้ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยอดีตสตาร์ทีมผีแดงทั้งทางรอยคีนเรโอเฟอร์ดินานด์พอลสโคแกรี่เนวิลและก็โอเว่นฮาร์กรีฟขณะที่ฝั่งหงแดงประกอบไปด้วยเจมี่คาร์เกอร์แซนคอริเมอร์ไมเคิลโอเว่นมาร์คลอเรนสัน ส่วนด้านไมก้าบริชาร์ดเป็นอดีตพ่อค้าแข้งแมนซิตี้รายเดียวที่เคยค้าแข้งร่วมกับทางเกวาโลและก็หันมาเอาดีในบทบาทกูรูขณะที่ลีดิกชันซึ่งเป็นตำนานอาร์เซนอลเช่นเดียวกับทางพอลเมอร์สันเผยได้ว่าเขานั้นเป็นสาวกเบอร์ใบสีฟ้า สำหรับทางอาเกวาโลเองก็ซึ่ง retire ในวัย สามสิบสาม ปีเมื่อช่วงเดือนธันวาคม รั้งอันดับ สี่ ดาวซัลโวสูงสุดของเกมพรีเมียร์ลีกจากผลงานตะบันไปได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ประตู จากทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า นัด พาแมนซิตี้ซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ห้า ครั้ง ก่อนย้ายไปลงเล่นกับทางบาร์เซโลนาได้แค่ สี่ นัด และก็ประกาศอำลาสังเวียนแข้ง โดยเกมสุดท้ายของเขาเป็นการดวลกับทางอาราเบส ในศึกลาลิกาสเปน เดือนตุลาคม ซึ่งเขาต้องออกจากสนามกลางคัน หลังมีอาการบาดเจ็บที่หน้าอก เป็นว่างานนี้อาเกวาโรถึงกับอึ้งเลย ว่าทำไมทำไมมีแต่แฟนแมนยูไม่มีแฟนแมนซิตี้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้า ขอบคุณทุกคนที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันนุ่นครับ